สวัสดีครับ อยู่เท็ดดี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับวันอาทิตย์ที่ 8 ใน Harvest Moon Back to Nature นะครับ วันนี้มันมีเทศกาล ไอเทพธิดาประกวดเทพธิดาใช่ไหม แต่ผมตัดสินใจแล้วนะว่าผมจะไปนะฮะ จะขึ้นแล้ว เพราะว่า ผมไปเช็คดูแล้วฮะ แค่เราไปร่วมงานเทศกาลแล้วเราไปคุยกับสาวๆอ่ะ ความสนิทมันก็ขึ้นละ ถึงจะขึ้นนิดเดียวนะ ผมก็รีบไปเก็บเกี่ยวไว้ก่อนดีกว่า แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อน เพราะว่างานเริ่ม 10 โมง ร้านเลินก็จะไม่เปิดนะฮะ แล้วก็สาวๆก็ จะไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอีเวนต์ทั้งหลาย ไปผิดอัน กดไม่ออก น้ำหมดแน่เลย เติมแป๊บ ก็ผมก็ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ธุระอะไรที่ต้องวิ่งขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปเก็บของนะฮะ ตอนนี้เราก็รดน้ำไปก่อน งานจะเริ่ม 10 โมงถึง บ่าย 2 กว่าๆ โอ้ ตรงนี้ตันว่ะ เดี๋ยวต้องย้ายหินนะละ ผมลืมกะเผื่อจริงด้วย ตอนนี้หลบไป หมดเนาะ คือผมไม่อยากไปที่งานก่อนเวลาครับ เพราะบางทีเกมมันจะบั๊กและกลายว่างานมันไม่เริ่มนะ เคยเป็นนะฮะ แต่ว่านั่นแหละ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ไงก็ไป safe safe ไว้ก่อนดีกว่าฮะ 10 โมง เดี๋ยวเราค่อยไป ที่ลานกว้างนะ เพราะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรต้องจัดการที่อื่นเยอะ เดี๋ยวฤดูหน้าผมย้ายแปลงมาอีกนิดนึงเดี๋ยว โอเค ได้เวลาไปกันแล้ว เลทนิดนึงฮะ มาสาย 10 นาที พวกบ้านเบิ้ลอะไรจะล็อกแทบจะหมดเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแวะไปหาใครนะ โอ้ เราเผลอๆเรามาถึงพอดีนะเนี่ย ตรงเวลา ถึงแล้ว รอแป๊บ 10 โมงเราวิ่งไปเลย มาเลย ผมควรจะสนิทกับใครไว้วะ ที่แน่มาคุยกับคาเรนก่อน จีบใครคุยคนนั้นครับ เทศกาลฤดูใบไม้ผลินี่สนุกมาก เป็นเทศกาลงานเต้น ไอ้ริก อันนี้เป็นชุดเทพธิดา หวัดดีอริก พอฤดูหนาวจบลง ฤดูใบไม้ผลิก็จะมา ก็จะมีเทศกาลนี้ อันนี้สาวแว่นปะ สาวแว่นห้องสมุดใช่ไหม รู้สึกเขินจังเลยที่ต้องใส่ชุดแบบนี้ แต่ก็นะ มันเป็นชุด เขาเรียกไง เหมือนชุดของที่ภูมิภาคเนี้ย อันนี้แม่สาวพยาบาลเนาะ ผมชอบโมเดลในเกมนะ ไม่ใช่หมายถึง art เวลาคุยกันนะ หมายถึงตัวโมเดลเลย ผมสั้นแล้วมันดูน่ารักมากเลย แต่ว่า ไม่ค่อยชอบ art เท่าไหร่ฮะ รู้สึกกังวลจังเลย ไม่มั่นใจที่จะไปเต้นต่อหน้าทานกำนันนะฮะ ก็ อันนี้แอนก็บอกว่าเขินเหมือนกันนะ ปกติไม่ได้ใส่กระโปรงอ่ะใช่ เพราะนางจะมาแนวทอมบอยหน่อย ยังจำได้อยู่เลยนะ ตอน สมัยสาวๆที่ไปเต้น คุณแม่คาเรนว่าไง ชุดจะถูกส่งไปรุ่นสู่รุ่น อ๋อ แสดงว่าชุดที่คาเรนใส่คุณแม่เคยใส่มาก่อนว่างั้นเถอะ ฉันพาซาชามาที่นี่ทุกปีนะ แล้วก็ ฮะ เธอก็ปฏิเสธมาตลอดเลย หมายถึงเจนี่คือซาชาใช่ไหม คือโดนลากมาแล้วไม่เคยมาเพราะงั้น ดูใส่ แอนใส่ชุดนั้นแล้วนึกถึงแม่ อ๋อ แม่แอนเสียไปแล้วใช่ไหม หมดละมั้ง เหลือไอ้ดุ๊กเปรตที่มันแปะตังไว้ ลูกสาวฉันเกลียดอะไรแบบนี้เนี่ย ก็เลยไม่เคยมาร่วมงานเทศกาล อันนี้คือลูกสาวดุ๊กปะ เจเนี่ย อาจจะใช่นะ เพราะยังแต่งตัวดูแบบเป็นชุดกะลาสีอยู่เลย อาจจะดูสาวๆอยู่อะ วัยเรียนปะ นี่มัน ประเพณีเก่าแก่เลยนะ เหมือนที่จะหายไปจากหมู่บ้านอื่นจะไม่มีแล้ว ทุกคนดูน่ารักมากเลย แล้วก็แมรี่ดูดีมาก ไป เริ่มเทศกาลเลยดีกว่า ว่าไงเทส เริ่มแล้วยัง ครับผม มานั่งดูสาวเต้นครับ เฮ้ย แล้วเทศกาลนี้เราไม่ได้ อ๋อ เราไม่ได้เต้นกับสาวป่ะ เทศกาลนี้มันไม่ใช่เทศกาลงานเต้นรำนี่หว่า เหมือนผมจำผิดนะฮะ เทศกาลนี้มันแค่เป็นเทศกาล การแสดงของสาวๆในหมู่บ้านเฉยๆ เทศกาลที่เราชวนสาวได้น่าจะเป็นงานเต้นรำนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก่อนหน้านี้น่าจะจำผิดไปอ่ะ พอเห็นแล้วเหมือนนึกได้ครับ แค่เราชวนคนไหนสาวคนไหนมางานก็แค่ความสนิทจะเพิ่มเป็นพิเศษแค่นั้นฮะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ถ้าผมจำไม่ผิด 6 โมงเย็นเจ้าค่ะ นอน นอนเลยดีไหมวะ นอนเลยดีกว่า ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าผมจะวิ่งขึ้นเขาไปเก็บ ดอกไม้มาแล้วก็เตรียมมาให้คาเรนพรุ่งนี้ดีไหม เดี๋ยวนึกไปนึกมาไม่ต้องก็ได้นี่หว่า นอนสบายเลยนะไอ้หมา นี่นะ และเดี๋ยวจะมีเทศกาลต่อไปเดี๋ยวผมคิดว่าคงไม่ได้ร่วมฮะ มันจะเป็นเทศกาลที่ ขอบคุณฤดูใบไม้ผลิมั้ง แล้วเราจะต้องเอาของหวานน่ะไปให้ สาวๆ ซึ่งเรายังทำอาหารไม่เป็นนะ แล้วผมไม่แน่ใจมันซื้ออะไรได้หรือเปล่าเว้ย แต่ว่า นั่นแหละ ผม ยังไม่มีอะไรต้องไปให้อะฮะ มันก็เท่านี้ก่อนแล้วกัน คงไม่ได้ร่วมอีก2เทศกาลนะ เพราะว่าจะมีเทศกาลหนึ่ง เป็น อะไรนะ เทศกาล ให้ของหวานกับสาว มันเหมือนจะเป็นเทศกาลเล็กครับ คือไม่มีอีเวนต์จัด เราแค่เอาของหวานไปให้สาวๆตรงวัน แค่นั้นก็พอแล้ว ส่วนอีกเทศกาลหนึ่งคือจะเป็น เทศกาลอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมนึกไม่ออก ทำอาหารมั้ง แต่ไม่ใช่เป็นทำอาหารรวมครับ คือเราเอาอะไรไปประกวดก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชนะก็ไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเราชนะขึ้นมาความสนิทก็จะขึ้นกับคนในเมืองกับทุกคนครับ ก็เราตอนนี้เราไม่มีอะไรไปสู้ เพราะเรายังทำอาหารไม่เป็นนะฮะ เราไม่มีครัว เราก็ใส่ไข่ต้มไปได้ ผมจำได้อยู่ อยากเจ๋งก็ยัดไข่ต้มไปเลยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรทำฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมไปไม่ทันคาเรนป่าวะ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอีเวนต์ไข่ปกปุริทำไมมันยังไม่ trigger ปกติจริงๆมันน่าจะได้แล้วนะ หรือว่าผมยังจีบไม่นานพอวะ ความสนิทต้องขึ้นกว่านี้เปล่าวะ พูดเหมือนเดิม ผมยังไม่มีไก่เลย ขอยืมไข่หน่อยได้ไหมล่ะ ถามผู้หญิงฮะ ขอยืมไข่หน่อยได้ไหม ฟังแปลกๆเนาะ หยิบติดมือไปเลย ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ไข่จากโปปุลิ ถ้าถามผมว่าเราจะโตช้าไหมนะ ผมว่าไม่ขนาดนั้น เพราะว่า ถ้าเรามีไก่เราก็ต้องเสียเงินซื้อข้าวไก่ถูกไหม แล้ว ทีนี้ โดยธรรมชาติของผมแล้วเนี่ย ช่วงฤดูอื่นผมจะปลูกอะไรไม่เยอะนะ ผมจะไปหนักจริงๆก็คือตอนฤดูใบไม้ร่วงที่เราจะปลูกมันหวานได้นะฮะ แล้วเงินมันจะบวกเยอะมากอ่ะ มันจะบวกเป็นแสนๆเลย ซึ่งเราก็จะไปรวยตรงนั้นนะฮะ ยัดดอกไม้ยับยับครับ ไม่ทักไม่ทายครับ อ้าว 10 โมงคาเรนกลับ โอเค เฮ้ย เป็นสีม่วงแล้วเร็วจัง แสดงว่าคาเรนเอาดอก Moondrop ไปจีบก็ง่ายนะ ไม่รู้ดิ ทุกทีผมจะให้ดอก Moondrop ทีละหน่อยอะฮะ จนผมมีเงินทำทุนไปซื้อไวน์แล้วผมก็จะกรอกไวน์ยับยับเลยทีนี้ โอเค เราไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะ จริงๆผมอยากรีบอัพบ้านนะ แต่ว่า เราต้องรีบอัพขวานก่อนนะ เราไม่มีเงินนะ ตอนนี้ไงเราก็ต้องทำทุนอยู่ดีนะ เฮ้ย ไม่น่ารีบวิ่งกลับมาเลยว่ะ ผมน่าจะแวะตกปลาที่ทะเลก่อน ผมจำไม่ได้ว่าบ่อไหนมันจะมีปลาไม่มีปลานะ คือมันจะมีบ่อที่มีปลากับบ่อที่ไม่มีปลาเลยฮะ ที่แน่ๆบ่อตรงน้ำตกอะมี มันจะไหลผ่านลงมาหน้าบ้านเรา บ่อบนเขาก็เหมือนจะมี บ่อไหนที่มันไม่มีนะ ผมจำได้มันจะมีบางที่อะที่ถ้าเราซ่าโยนเบ็ดลงไปอะฮะ แล้วมันเบ็ดมันจมลงไปด้วยนะ แต่ว่ามันจะไม่มีทางตกอะไรได้เลยฮะ คือมันจะเบ็ดจะไม่สั่น เดี๋ยวผมขึ้นไปตกปลาบนเขาดีกว่า แล้วก็ค่อยอะไรนะ เอาหน่อไม้ จะเรียกมันว่าเป็ดตลอดเลย ค่อยเอาหน่อไม้หยิบกลับมาด้วยฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลานะ เนี่ย ไอ้เป็ดเนี่ย เหมือนจะพูดไปในคลิปแรกแล้วว่าตอนเด็กๆผมแม่งไม่เคยคิดว่ามันเป็นหน่อไม้เลย ผมนึกว่ามันเป็นเป็ดมาตลอด ก็ว่าเอ๊ะทำไมเป็ดมันขึ้นทุกตัวเลยวะ มันขึ้นเรื่อยๆเลยวะ แล้วก็แม่งมีให้เรากินสดอะ กินเป็ดสดๆได้ ขอนไม้เก็บไปด้วยครับ ขอนไม้ถ้าเราเอาขวานสับเราจะได้ซุงหนึ่งนะฮะ จะกดให้ดู จริงๆเราซื้อเด็กช่างไม้ได้นะ แต่ว่าหลักๆผมอยากเอาไว้กั้นฟาร์มมากกว่าไว้แต่งฟาร์ม อีกหน่อยผมก็ถ้าไม่เบื่อซะก่อนผมก็คงเล่นไปยาวๆ แล้วก็ทำแปลงเป็นแบบ มีทางดงทางเดิน มี เขาเรียกอะไรอะทำแบบแต่งฟาร์มให้เต็มอะฮะปลูก ผมจำไม่ได้ว่าถ้าเราปลูกหญ้ารู้สึกจะได้นะปลูกหญ้าแล้วรู้สึกวัชพืชมันจะงอกแทรกหญ้าได้ฮะแต่ว่า เรทเกิดของอันนี้จะน้อยกว่าเดี๋ยวเราก็ปูหญ้าบนทางเดินกั้นหิน แต่งสวนให้มันสวยๆซะอะไรประมาณนี้ แต่นั้นเป็นอีกนานฮะแต่ว่าคงไม่ใช่ save นี้แหละผมคงเล่น save นี้ไปให้มันจบปีให้ไปบรรจบกับ save หลักนะฮะแล้วก็อาจจะเหมือนดิจิมอนนะถ้าอยากเล่นต่อนะก็กลับไปเล่น save หลักแต่ว่า ถ้าขี้เกียจก็คงไม่ แต่คิดว่าคงไม่ฮะเพราะว่าผมเกมนี้ผมไม่ได้ ผมมาเล่นฆ่าเวลานะคือแบบ อย่างที่ว่าฮะช่วงนี้แบบ เวลาชีวิตมันเหวี่ยงๆครับแล้วก็ จะว่าไงดี ผมยังจัดตารางไม่ค่อยถูกเลยไม่อยากเล่นเกมอะไรที่แบบว่ามัน ค่อนข้างจะ ต้องใช้ความต่อเนื่องหรือว่าใช้เวลาใช้ความจริงจังเยอะอะฮะ ก็เลยเล่นเกมแบบสบายๆไปก่อนนะ เฮ้ยชิบหายละไปไม่ทันพี่แซกแน่เลยว่ะ เลี้ยวเข้าบ้านไก่กัน เฮ้ยทันดิ20 นาที เฮ้ยทันไหมเออทัน ฉันเอาของไปแล้วนะครับผมเกือบไม่ทันนะครับ โอเค แม่งไม่มีอะไรเลย เพราะเรายังร่วมในงานเทศกาลไม่ได้นะเลยไม่มีอะไรหวือหวานะ เอาละ นี่ตรงไอคอนหน้าขวาล่างสุดที่เป็นรูปซุงนะฮะเราสามารถซื้อซุงตัวนี้ไป สร้างบ้านได้นะฮะหรือว่า เอาซุงไป เขาเรียกไงนะซื้อจากช่างไม้อะหรือว่าถ้าเราสับซุงมันก็จะได้ซุงมา สับขอนไม้ดิที่ผมตกได้นะมันก็จะได้ซุงมานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมป่าวะ ถูกเลย <laughs> ก็ ขอนไม้ก็จะเอาไว้สร้างบ้านนั่นแหละ แต่ผมเก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ จริงๆอ่ะเดี๋ยวตอนหลังผมก็ซื้ออยู่ดีอ่ะเพราะว่าสับซุงคือเราต้องขยันมากเลยเพราะว่า ในฟาร์มถ้าเราสับมันก็จะหมดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปสับบนเขามันก็จะเกิดใหม่ทุกวันนะฮะแต่ว่า ไอ้เกิดใหม่นั่นแหละ มันก็ต้องขยันวิ่งไปสับหน่อยแล้วเปลืองแรงโคตรนะแล้วก็ต้องอัพขวานก่อน มันได้น้อยได้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะได้ทีละ10มั้ง10ทุกวันวันหนึ่งก็จะได้ทีละ30 30ฮะก็ช่วยเรื่องเงินในการซื้อได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่า สุดท้ายก็ต้องซื้ออยู่ดีนะ อะไรก็ค่อยไว้ลุยกันใหม่โอเคงั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าคลิปหน้าผมจะ skip ไปยาวเลยนะจนอาจจะมีอีเวนต์อะไร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าอีก2อีเวนต์ถัดไปผมไม่เข้าร่วมนะฮะมันไม่มีอะไรน่าสนใจอีเวนต์หนึ่งไม่มีจัดงานความสนิทไม่มีขึ้นจะขึ้นแค่เราทำของหวานไปให้สาวแต่ทีเนี้ยผมไม่มีของหวานไปให้นะฮะกับอีกงานหนึ่งเป็นงานทำอาหาร คิดว่าน่าจะอัดคลิปนั้นนะเพราะว่า ผมก็คงพกไข่ต้มไปถ้าเกิดมีไก่แล้วนะแต่ถ้าไม่มีไม่แน่ใจว่าเอาหน่อไม้ไปได้เปล่าวะมันไม่ใช่การทำอาหารมันจะไม่ได้นะฮะก็เข้าไปนั่งคุยกับสาวๆในงานก็ยังดีเหมือนอีเวนต์เนี่ยเข้าไปคุยความสนิทก็จะขึ้นอยู่ดีนะฮะโอเคไว้พบกันคลิปหน้าใน Harvest Moon ซึ่งจะเป็นวันไหนยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเท็ดดี้และก็ฟาร์มนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ